แอนนี่ บรูคไม่ทนลูกชายโดนกุข่าวเท็จลั่นทำอย่างนี้กับเยาวชนไม่ได้ ไม่มีแม่คนไหนจะทนได้เมื่อมีใครมาลูกเรา เช่นเดียวกับแอนนี่ บรูค ที่เจอข่าวเท็จอ้างว่าลูกชายได้ออกจากโรงเรียนแล้ว ขายของส่งตัวเองลดภาระแม่ โดยล่าสุดทางด้านสาวแอนนี่ได้เคลื่อนไหวโพสต์เตือนบอกว่าข่าวเท็จที่เขียนกันขึ้นมาเอง รบกวนลบนะคะ คนไม่เข้าใจจะหาว่าเราหิวแสงทำตัวน่าสงสารและต่างๆนานารบกวนลบค่ะหลายเพจแล้วนะคะ มันอาจจะดูน่าสงสารดีได้กระแสแต่มันไม่ใช่ความจริงนะคะ ในภาพก็เป็นท่านผู้อำนวยการโรงแรม ยุวทูตตอนน้องเรียนประถมซึ่งท่านมีพระคุณเคยให้ทุนการศึกษาน้องตอนน้องศึกษาที่นั่นด้วยค่ะ อย่าเอารูปผู้ใหญ่มาลงให้ท่านเสื่อมเสียหรือเป็นส่วนหนึ่งของข่าวปลอมนะคะ ความน่าสงสารมันขายได้ล่ะค่ะ แต่มันต้องเป็นความจริงเท่านั้น เพจไหนกำลังเล่นอยู่รบกวนลบด้วยนะคะ อย่าส่งต่อข่าวเท็จให้คนตกใจมีอะไรโทรมาค่ะ ปีที่แล้วฟ้องเพจและคนคอมเมนต์ไปแล้วเผื่อคนจำไม่ได้ ขึ้นศาลมกราปีหน้า อันไหนปล่อยได้ก็ปล่อยและเตือนให้ลบมาเสมอ ทั้งเพจทั้งคนคอมเมนต์บางที inbox เข้าไปเตือนด้วยซ้ำว่าให้ลบเพราะไม่อยากให้ต้องมาเสียเงิน ทุกตัวอักษรมีราคาห้าบาทสิบ บาทก็ต้องจ่ายที่สำคัญลงรูปผู้ใหญ่ที่ท่านมีความมีเมตตาด้วย ทำไปทั่วมีอะไรโทรมาค่ะ ถ้ารู้จักกันจริงต้องมีเบอร์โทรค่ะ ชีวิตคนเรามันจะมาขายความน่าสงสารอะไรตลอดเวลามันก็ต้องมีแต่สู้แล้วก็ต้องดิ้นรน ต้องเพียรพยายาม ไม่อยากให้ใครคิดว่าแอนปล่อยข่าวความน่าสงสาร จะหาแสงจะหิวแสงเอาความสงสารจากประชาชนอะไรนักหนาชีวิตมันต้องสู้ต้องดิ้นรนสิ ข่าวนี้ไม่ได้มาจากแอนนะคะ ต่อมาอีกโพสต์บอกว่าลูกดิฉันยังเป็นเยาวชนคุณไม่มีสิทธิ์ย่ำยีถ้าไม่ลบพบจำคุกสองปีแน่นอน ปีนี้ฟ้องแล้วสามศาลอาญา แพ่งเยาวชน ไม่รับเงินไกล่เกลี่ยค่ะ ทำอย่างนี้กับเยาวชนไม่ได้ พอข่าวเงียบสงสัยจะไม่ได้ตามปีนี้ฟ้องไปหลายคนแล้วนะคะ ปีหน้า ขึ้นศาลดิฉันไม่รับเงินไกล่เกลี่ยสักบาทนะคะ ดิฉันเอาให้ถึงอาญาเลยนะคะ พี่ทนายเจมส์ก็ทราบเรื่องนี้ดี ปกติที่คนอื่นเขาชอบพูดกันว่าไม่รับกระเช้ารับเป็นเงินสดนั้นคือรับเงินไกล่เกลี่ยสำหรับดิฉันไม่รับ นะคะ ลูกของดิฉันดิฉันเลี้ยงดูมา อย่างมีคุณภาพและดิฉันก็ปฏิบัติตนเป็นแม่ที่ดีเสมอมา ดิฉันไม่เคยสร้างข่าวเสื่อมเสียให้กับตัวเองและครอบครัว ฉะนั้นจงอย่า